คือต้องบอกก่อนว่าตัวนิสิตเซรั่มเนี่ยเราเป็น best seller อยู่ใน Watsons ตัวเกลือหิมาลายันเนี่ยหลักๆนะคะเขาจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิว
ค่ะ
ช่วยทำให้ป้องกันการอักเสบของผิว ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยเหมือนเวลาเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยรูขุมขนมันกระชับขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือผิวเราเนี่ยมันจะแห้งน้อยลงแล้วก็มีความชุ่มชื้น พอเนทใช้เสร็จเรารู้สึกเลยว่ามันได้หน้าที่ทุกคนเริ่มทักแล้วเริ่มแบบมีความชุ่มชื้นกลับมา เริ่มทำให้เราสว่างกระจ่างใสขึ้น เพราะอย่างที่บอกคือตัวเนี้ยไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์หมายความว่าสิ่งพวกเนี้ยมันจะทำให้หน้าเราถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆ หน้าเราจะพังนะคะแล้วพังเสร็จมันกลับมาดีเหมือนเดิมมันยากอ่ะพี่พีเคจริง ๆ จะบอกว่าตัวเนี้ยใช้ง่ายพี่พีเคลองดูเนื้อเขาเนื้อไม่เหมือนเนื้อเซรั่มทั่วไปนะคะเนื้อเซรั่มทั่วไปจะออกใสและที่สำคัญคือของเราเข้มข้นมากคือเขาไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีพาราเบนอย่างที่บอกแล้ววันนี้
ฮะเดี๋ยวนั้นนี่คือเนื้อเซรั่มเหรอ
หน้าใช่ค่ะพี่หนิง
ใช่ค่ะเป็นสีขาวค่ะพี่หนิง
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนิดนึงเนื้อเซรั่มเป็นสีขาว
ใช่เป็นขาวออกขุ่นๆนิดนึงนะคะแล้วเวลาใช้คือใช้นิดเดียวแล้วก็เกลี่ยทั่วหน้าเลยนะคะ
เนื่องจากแบบเซรั่มมันเข้มข้นมากก็เลยจะแบบมีความขาวนะคะ
ใช่
แต่มันซึมง่ายมากๆค่ะ แป๊บเดียวซึม
ถูก